ก็เหรอ
เอากล่องรูปบอกไปตามอุ๊ยอะไรอะ
อุ้ยอย่าต่อยกันอย่าต่อยกันเดี๋ยวตายครับ
ผมเองตายแล้ว
รบกวนแจ้งด้วยครับว่าโปรโตคอลที่คุณต้องทำคืออะไรฮะ
มันดูตรงไหนอะพี่เบส
คุณต้องแจ้งนะครับว่าตอนนี้คุณมีหน้าที่อะไรครับผมคุณเจมส์
ดูตรงไหนอะพี่เบส
คุณเต้
ไหนนะครับพี่ชายครับ
โอ้แปลกๆแล้วอันนี้คือคุณเข้ามาในสถานีคุณต้องรู้นะครับว่าตอนนี้โปรโตคอลของสถานีคือต้องควบคุมอะไรบ้างครับผม
ชิบหายแล้วปิดปากเลย
ชิบหายหลับกูถามพวกมึงอยู่เนี่ย
ปิดปาก
ปิดกูไม่มีปากกูมีแต่หมวก
พี่เบสผมจะตาย
เอ้ยเอ้ย
เอ้าพี่เบสกระโดดจนตายคืออะไร
ใครอ่ะไอ้นี่ใครอ่ะ
ผมเองผมกายไงพี่จำผมไม่ได้ได้ไงยกมือขึ้น
เอ้ยเอ้ยอย่าทำกูอย่าขอร้อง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 ช่วยด้วยไอ้กายมันได้
พี่เบส
ช่วยด้วยเบสโดนกายช่วยด้วยบายโดนเกตเบสโดนกาย
ไม่มีว่ะหรือมันอยู่ในห้อง
ไอ้มีปืน
เฮ้ยอย่าเข้ามา
พี่เอามาจากไหนอะ
เฮ้ยเอา อันนี้คืออะไรอ่ะ
ยิงไกลยิงไกล
เฮ้ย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 เมื่อกี้ทำอะไรพี่เมื่อกี้ทำอะไรมึงทำอะไรกู เหล็กเดียวเหล็กมึงทำอะไรกู
ยอมแล้ว
ทำอะไรเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะพูดอะไรเมื่อกี้สารภาพมาพูดอะไร พูดอะไร พูดอะไรโอ๊ยเอ้าเดี๋ยวกด มันกดยิ
ไอเบสทำเดลิเวอรี่
เดลิเวอรี่คืออะไร
ผมมานี่มานี่อ่ะพี่หยิบกล่องมา
กล่อง ไหนอะ
นะพี่หยิบกล่องเนี่ยกล่องอะ
ไหนวะ
พี่เบสพี่ดูคลิปเลยพี่
นี่
นี่กล่องนี่
ไหนอะ
กัน หมด
อ๋อไอ้เหี้ยกูดูว่ากล่องอันใหญ่ ไอ้เหี้ยอีกแล้วผมไม่ชอบเลย ผมไม่อยากเป็นคนไม่ดี
มาจริงแล้ว
Delivery Delivery โถ่ มันปืนอยู่ไหนวะอยากได้ปืน
พี่เบสยังมีปืนอยู่เปล่า พี่เบส พี่เอฟเป็นพี่เอฟเป็นนู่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 นยิงเลยยิงเลยพี่เอฟเป็น
เอ็มดีเราพีเราพีเร็ว เอ้ย เอ็มดีเอ็มดีเราพีเร็วเร็วเอ็มดี
ลงพี่ลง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  พี่เอฟตุยไปแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวพวกไอ้นี่เอาของส่ง
โอ้ย
เอกมันฆ่าน้องพี เอกฆ่าน้องพี เอกฆ่าน้องพีกาย มันอยู่ไหนวะคนหนึ่งอยู่ไหน
เมื่อกี้การจอพี่ขึ้นว่าอะไรพี่เบส
พี่ตอบมา
มึงเป็นอะไร
การจอพี่ขึ้นว่าอะไร
กู
พี่เข้าใจอะไรผิดผมถามแค่นี้แหละ
พี่เบสพูดมาไม่งั้นพี่จะโดน
ใครเอาของไปแอบ มีคนเอาของไปแอบมีคนเอาของไปแอบเมื่อกี้ มันหายไปกล่องนึง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะไล่
มึงหยุดเมาดิ
โอ้ยนี่มันมีคนเอาไปแอบจริงๆมันมีคนเอาไปแอบจริงๆเมื่อกี้กูเห็นคนถืออยู่จริงๆ ไอ้ผมยอมแล้วผมไม่ไหววะผมไม่อยากเป็นเลยอ่ะผมยังทำ quest ไม่เป็นสักอย่างเลยผมอยาก
ไม่รู้ทำอะไรอยู่ พี่เบสผมขอความช่วยเหลือพี่อย่างหนึ่งได้ไหม
นายครับจะเอาอะไรครับพี่ขอโทษ
พี่เบสกับพี่กายผมไม่รู้ใครเป็น
ไม่ใช่พี่แน่นอน
พี่จัดให้ผมคนหนึ่งได้ไหมพี่จัดให้ผมคนหนึ่งพี่เบสพี่กายหรือพี่เต้คนหนึ่ง
อ่า
พี่จัดให้ผมหน่อย
เอาพี่เอาอุ้ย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 
พี่เบสไปดูแล้วตะโกนมาคนหนึ่งคน
พี่เดี๋ยวพี่แทงได้เดี๋ยวพี่แทงเดี๋ยวพี่แทงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่แทง
ตะโกนชื่อมาตะโกนชื่อมาคนหนึ่ง
เต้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 
อะไร พี่ทำ quest อาหารเร็วพี่
ใช่เหรอ
เอา quest อาหารเร็วพี่อาหาร
ใช่เต้เหรอใช่เต้จริงเหรอ
ใช่ใช่จริงอันนี้เรื่องจริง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 
เหลือหนึ่งนัดอันนี้หนึ่งนัดอันนี้
เหลือเรากับพี่เจมส์อ่ะแล้ว quest อาหารทำยังไงวะพี่ เหลือ quest สาม quest สามทำไง
ตายแล้วเหรอ
แบ็คไลท์ พี่เบสทำอะไรอ่ะ
เจมันตีพี่หนึ่งทีเมื่อกี้
พี่เบสพี่หลอด
จริง
แบ็คอะไรดูนะ
มันดูยากจริงๆนะดูยากแบบยากมากๆอ่ะ
มีสีแดงบนหัวกับมึง
ดูยากมันดูยากดูยากมากดูมาก
เออเหมือนกัน
โอเคผมมีแล้ว
อันดับแรกเลยขอ รีโมทใครหารีโมทเจอบ้างว่าแม่งอยากเล่นที่หมายเลย
พี่เอกเอ้ยเอานี้ไปก่อนนะเอานี้ไปก่อนนะ
ระเบิด รีโมทอ่ะ
พี่คนดีปะเนี่ย
คนดีของสังคมอยู่แล้ว ของคนทั้งโลก
เชื่อผมให้ดีป่าวะพี่ถ้าผมให้พี่เบสเห็นละเห็นไงว่าผมให้พี่อ่ะผมจะกลายเป็นคนชี้นำไง
มึงหันหน้าไปดิเบส
ผมไม่เห็นละเอานี่เอา
โอเคไม่เห็นละ
พี่เอกผมมีนี้ด้วย
ค่อยดีขึ้นมาหน่อย
พี่เบสอย่าหันมา
ไอ้เบส งั้นอันนี้แลกกัน
เฮ้ยทำไมกูต้องมาเห็นอะไรอย่างนี้เนี่ย
เอ้า ก็รอน้องพีอยู่เมื่อไหร่จะมาสแกนเอ้า พี่ฆ่าเขาเหรอ พี่ไปสแกนนะผมไป
ไม่เจ็บก็ได้ยินเสียงดังตึ้มอ่ะแล้วสองคนนี้
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่พี่เดินมา
เชอร์หรือเปล่าเฟเชอร์หรือเปล่าเฟเชอร์
สองคนนี้ก็แบบว่า
พี่มาสแกนนะผมพี่ทิ้งปืนผมขอร้องพี่ทิ้งปืนนะเออ
ไปสแกนไปสแกนไปสแกน
ไป พี่เบสแน่ผมจะบอกให้
เจม
เจอสิ่งนี้แล้วผมไปกดแล้วก็โยนทิ้งไป
พี่ตอนนี้ก่อนนะตอนนี้ก่อน พี่คนดีนะ
คนดีของสังคมอยู่แล้ว ของคนทั้งโลก
ผมให้ปะวะพี่แต่ถ้าผมให้พี่พี่เบสเห็นละเห็นไงว่าผมให้พี่อ่ะ
อ๋ออ๋อ
คือผมเป็นคนทำเหรอ
แล้วมึงก็ตื้มเขาตาย
เอางี้พี่จะเป็นคนยืนหรือว่าอะไร
อ่ะกูยืนก็ได้อ่ะ
มาพี่ยืนกลาง
อ่ะกูเป็นศพที่สามไหมกูถามก่อน
ผมเป็นคนดีผมเป็น employee 100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยผมบอกเลี้ยวหันซ้ายหันซ้าย ซ้ายซ้ายทีละนิดพี่ทีซ้ายซ้ายซ้ายขวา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  ขวานิดนึง ขวาอีกหน่อย อีกนิดนึง ขึ้นบนขึ้นบนนิดนึง เลี้ยวโอเค ลงล่างลงล่าง ล่างล่างมาไกลเลย ล่างมาอีกล่างอันนี้เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วไปย้ายจุด ลงมาไวกว่านี้พี่ เออโอเคซ้ายขวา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  ซ้าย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  ซ้าย ซ้ายเกินเอาทีละนิดขวาขวา ขวาต่อ ขวาอีกนิดเอาขึ้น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 บนขึ้นบน ซ้าย โอ้ ขวา ขวานิดนึงขวาอีกนิดขวานิด
เอา เดี๋ยว กดอะไรกดอะไรกูปะกูกด
ไม่ได้โกรธอารมณ์อันนี้
แม่เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนคือกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
ตรงนี้เป๊ะเลยลงล่าง ลงล่าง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  เลยแล้วขึ้นบนนิดนึงขึ้นบน ขวานิดนึง ขวานิดนึง ผมอีกหนึ่งซ้ายซ้ายลาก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 ซ้ายมานิดโอเคสวยครับ ขวานิดเดียวขวานิดเดียวเลยนิดเดียว ขวานิดเดียว เลยอีกแล้วขวาไม่ใช่ขวาบนขวาตรง ขวาขวาอีกนิดนึงหยุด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 ลงล่างลงล่างลงล่าง ลงล่างลากซ้ายลากซ้ายครับลากซ้ายนิดนึงซ้ายซ้ายซ้ายนิดเดียวขวานิดเดียวขวานิดเดียวขวานิดเดียว ละ ได้แล้วไปขวาบนประมาณ1 เมตรขวาบน1 เมตร ใกล้เลยซ้ายนิดเดียวซ้ายนิดเดียวถึงเลยซ้ายนิดเดียวซ้ายนิดเดียว ซ้ายพี่เบสไม่ใช่เรื่องขวา โอเคขวาโอเคขวานิดเดียวขวานิดเดียว1 มิล โอเคขวา1 เมตรขวา1 เมตร ขวาอีกเมตรนึง
เฮ้ยพี่เอฟพี่เอฟอย่าพี่เอฟ
ต่อ
เชื่อดีนะ
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง ขวาบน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 เมตรนึงขวาบนเมตรนึง
แล้วทำไมเลือดเหลือ3
ขวาบนครับไม่ใช่ขวาตรง
เหลือ2 นาที
ซ้ายนิดเดียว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 นิดเดียวพี่มันเกิน
พี่เบสแปลกมากเลยพี่
ซ้ายยาวๆครับ
2 นาที
ซ้าย
2 นาที
ซ้ายเมตรนึง
ออกไปเลย
ขวาบนขวาบนขวาบน
ให้โอกาสพี่เบสหน่อย
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงซ้ายนิดเดียวซ้ายพี่ ซ้ายบนนิดเดียว
สวยพี่สวยขึ้น
โอเคขึ้นบนขึ้นบนเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่ง ขึ้น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายยาวๆเลยตรงนี้ใช่แล้วเลี้ยวซ้ายซ้ายอีก ซ้ายอีก จะเบี่ยงล่างทำไมครับขึ้นนิดนึง
พี่ต้องถ่วงเวลาให้ได้อีก1 นาทีครึ่งพี่เบสพี่ต้องถ่วงให้ได้1 นาทีครึ่ง
ใครมีมีด
เราถึงจะชนะ
ขวาบนขวาบนขวาบนนิดนึง ขวาบน ขึ้นบนขึ้นบนตรงๆไม่ต้องขวาแล้วซ้ายบนนิดเดียว
สุดจอเลยมันขึ้นไม่ได้แล้ว
นิดเดียวซ้าย